กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าตู้เนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ยินข่าวว่าถือสามตัวแตกครับท่านผู้ชมเนาะหกศูนย์สาม หกศูนย์สามทั้งตดทั้งเต็งครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผีแม่เฮียนครับท่านผู้ชมเนาะผีแม่เฮียนมาบอกเลขครับท่านผู้ชมผีแม่ผีอาวผีอามาหาครับท่านผู้ชมมาบอกเลขสามตัวเด็ดๆงวดนี่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะน้าตู้นั่งเลี้ยงงัวอยู่กลางทุ่งนาครับท่านผู้ชมเนาะกระท่อมน้อยปลายนาครับ เอฟ ซี ไปถามน้าตู้กันครับว่าเด็ดๆงวดวันที่สิบหกนี่สิเป็นตัวใดครับไปรับชมกันครับครับ
ค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
น้าตู้ฝันแม่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาจังๆที่บ่ครับน้าตู้
ครับ
ตัวไหนครับถือตัวไหนครับน้าตู้
หกสามศูนย์
หกสามศูนย์
ครับ
อืมหกสามศูนย์มันออกหกศูนย์สามเนาะ
ครับ
อืมถูกโตดเนาะ
ครับ
ครับผมถูกโตดครับเกือบโดนสามตัวสามตัวได้บ่ครับ
ก็ได้นะครับ มันกลับไปกลับมาครับ
โอ้กลับไปกลับมาเอา
ครับ
อืมแสดงความดีใจกับน้าตู้หลายๆครับมาต่องวดครับ เอฟ ซี วันที่สิบหกนี่เนาะ
ครับงวดสิมานี่ก็ฝัน ฝันว่าแม่ผมตายแล้วเพิ่นไปเล่นหมายมันน้องเพิ่นอยู่น้ำเยิน
โอ้ครับผม
เพิ่นไปเล่นน้ำเนื้อดีน่ะแดง ไปแล้วไปเห็นน่ะแดง ออกรถใหม่ ออกรถโดยสารนี่ล่ะ
ครับผม
ออกรถสายทางนี่ล่ะ
ครับ
รถคันนี้ซื้อมาหลายปานใดซื้อมาเป็นแสนพนนะว่าทะเบียนเท่าไหร่ล่ะก็ถามเพิ่นเนาะทะเบียนนั่นห้าแปดเก้า
ทะเบียนห้าแปดเก้า
นะ
อืมครับผู้เพิ่นออกรถนี่ยังมีชีวิตบ่ครับ
ตายแล้วครับ
ตายแล้ว
ครับ
โอ้แม่ได้บอกบ่งวดนี้แม่ได้บอกบ่ผีแม่ได้บอกบ่หรือบ่ได้บอกหรือจั่งใด
บ่ได้บอกครับ บอกแต่ทะเบียนรถนะครับ
บอกแต่ทะเบียนรถ
ครับ
หน้าหน้านี่คนที่ตายออกรถใหม่นี่
ครับ
เห็นแต่เลขทะเบียนรถ
เฮ็ดแต่เรียกทะเบียนรถ
อืมครับครับอาจสิมาทะเบียนรถก็ได้เด้เนาะครับงวดนี้เนาะ
ครับครับ
แม่เพิ่นว่าจั่งใดบ่ครับที่ตายไปแล้วเพิ่นเว้านำจั่งใดบ่
เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดเพิ่นว่ามาเล่นนำพี่น้องเล่นนำพ้องละคำละกองเพิ่นว่านะไปเล่นอยู่นั่นให้
อืม ครับผมไปเล่นอยู่นู่นให้เนาะ
ครับ
ครับครับมีหยังอีกบ่ครับน้าตู้
มีส่ำนี่ครับ
ส่ำนี้
ครับ
อืมคือผีแม่บ่ได้บอกเนาะ
ครับ
มีแต่น้าซื้อรถ
ครับ
สิไปแทงทะเบียนรถนี่ล่ะ
ครับ
ครับผมเอาครับแนวทางวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคต่อเนื่องสามตัวแตกเนาะครับน้าตู้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับน้าตู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ
ครับ น้าตู้เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ตื่นกล้องจักหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเนาะตอนนี้นำมาเถียงนาครับ เอฟ ซี เพิ่นอยู่เถียงนาครับพุ่นงัวเพิ่นอยู่ฝั่งทางพุ่นครับ พี่ เลี้ยงงัวชมบรรยากาศดีปานหยังเนาะครับน้าตู้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับน้าตู้ครับสวัสดีครับครับผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าตู้ครับท่านผู้ชมทะเบียนรถล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ทะเบียนรถสามตัวครับห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้าครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าตู้ครับเข้าสามตัวตรงๆเนาะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ